เราก็มั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะเราก็ทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน เรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราทำตามพยานหลักฐาน เราไม่ได้ทำตามใจใคร ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่สบายใจ
จะมีกางเกงสีแดงของเนี่ยฮะน้องชมพู่สายมือสุดนะครับซึ่งเป็นกางเกงที่เราคุ้นเคยเห็นมาตั้งแต่วันแรกที่เกิดคดีนี้ขึ้นกางเกงโดราเอมอน รองเท้าที่ใส่ในวันหายไป รองเท้าขนาดใหญ่กว่าเท้าของน้องชมพู่
ค่ะ
และหลักฐานที่สำคัญที่สุดคือเส้นขนและเส้นผมครับถ้าคุณผู้ชมติดตามจะทราบนะครับว่าพบเส้นผมของน้องชมพู่เนี่ยสามสิบหกเส้นถูกหั่นออกจากกัน
ค่ะ
ใช้การหั่นลักษณะเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นไปเป็นเรื่องของไสยศาสตร์แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับเส้นผมที่ถูกหั่นเนี่ยส่วนหนึ่งเจอใกล้บริเวณศพแต่อีกส่วนไปเจอในรถของลุงพลตรงที่วางแก้วครับ
คนร้ายตั้งใจนำน้องชมพู่มาทิ้งไว้ในจุดที่พบศพก่อนจะปล่อยให้เสียชีวิตเองด้วยการอดอาหารและพบว่าได้นำมีดหั่นเส้นผมไปทำพิธีสะกดวิญญาณ ที่สำคัญตำรวจยังตรวจสอบที่เกิดเหตุและพบว่ามีเส้นผมตกอยู่ในที่เกิดเหตุสามสิบหกเส้นแบ่งเป็นสามกลุ่มเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นสิบหกเส้นและยังมีขนเพชรหนึ่งเส้นซึ่งเป็นของผู้หญิงโดย ดี เอ็น เอ ที่พบสามารถระบุตัวตนได้แล้ว